เจ้าชมพูเนี่ยครองนครเมืองพวนเนี่ยแข่งเมืองแข่งคอ อาเจ้า เพิ่นซื้อเจ้าอาเจ้าชมพูนี่อยู่เมืองเมืองพวนเนาะแล้วเมือง เมืองเวียงจันทน์นี่ชื่อเจ้านนท์ เจ้านนท์นี่มาปราบมาปราบเจ้าชมพู อันนี้เจ้าอาเจ้านนท์นี่ชนะเจ้าชมพูเนี่ยพอชนะแล้ว ละเอาเจ้าชมพูที่มาประหาร ตามโบราณประเพณีนี่เลือดพระเจ้าแผ่นดินนี่ที่ตกเซอพื้นดินบ่ได้ ได้ปูสาดปูสาดเธอเจ้าชมพูนั่งกลางแหนกันพี่เหลือแล้วเพื่อเพชฌฆาตเนี่ย อาตามตำนานนี่ก็ยังบ่แน่ชัดว่าเซอดาบหรือว่าเซอหอก หาว่านี่จีท่าจีเป็นดาบหลายก่อนเนาะฟันคอเด้อถ้าหอกนี่จีถ้าแทงก็แทงหัวเจอแหละแต่หาว่าน่าจะเป็นดาบหลายก่อนความหาว่านี่ถ้านี่นี่เพราะว่าเงื้อเพชฌฆาตเนี่ยเงื้อมือจีฝัน จีฝันเจ้าชมพูเนี่ย ฟ้าเนี่ย รับพาลงมาเพชฌฆาตตายเลย ถ้าเนี่ยอ่านเจ้านนท์ว่าโอ้ เพิ่นบริสุทธิ์เนาะเนี่ยเพิ่นบ่ได้แข่งเมืองเสือเฮาเนาะเนี่ยเพิ่นเพิ่นบินมีบุญญาธิการด้วยเนี่ย ก็ละปล่อยปล่อยให้ครองเมืองพวนคือเก่า เพราะนี่แล้วหมู่ไทยบ้านที่ว่าไปมึงไปแยงไปมึงเจ้าชมพูเนี่ย เพิ่นก็เลย โอ้ อันเจ้าชมพูนี่เพิ่นมีบุญญาธิการดู ฟ้ามาซอยไว้ฟ้าบ้านเฮาห้องพญาแถน ถ้ากรรมนี่ กรรมบ้านเฮาเฉพาะบ้านเฮาได้หยุดหยุดทำงานแต่ว่าไอ้ต่างที่นะหลายที่เนี่ยเพราะว่ามันมีตั้งสาวสามจังหวัดตอนนี้เป็นสาวหกจังหวัดเนาะเพิ่นว่าสักการะบูชาพญาแถนก็คือกำฟ้าเนี่ยแต่บ้านเฮาห้องหยุดหยุดทำงานทุกอย่างก่อนที่เจ้าจีกำฟ้าเนี่ยเจ้าจีต้องตะกอนเพื่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่ต้องไปเซาะหญ้าเฮืองัวเฮือควายที่ต้องตักตำไอ้ตักน้ำ ฝ่าฝืนไปเรียบร้อยเพราะว่ากำฟ้า สองค่ำสองค่ำแล้วเนี่ยเพื่อจะไปเอ็ดเหลือแจ๊กยางแหละเพื่อจีกำฟ้าก็จีมียาละลีนถ้านี่สำคัญเจ้าสู่เจ้าจำไม่เนอสำคัญที่ว่าเพื่อนว่ากำเกียงกำกำคืนหน้ากำฟ้ากำคืนหลัง กำเกียงนี่ไม่ใช่กำตั้งแต่เก้าค่ำสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำไปม้มเซอร์คำว่าม้มได้ปะเซอร์ว่ามนได้มนนี่หมายถึงพ้นไปนี่เซอร์แต่ว่ามนเวรมนกรรมมนนี่เฉพาะ กำฟ้าเท่านั้นที่เซอร์คำว่าม้ม ม้มห้ากำเกียงมันเนาะกำเกียงกำคืนหน้าที่ม้มสิบอาอาเศร้าสิบสองค่ำฮั่นคือว่าม้มกำคืนหน้าบ่ อาเพราะว่าต่างยินฮื้อแล้วนี่กำเกียงนี่กำมาเลยกำคืนหน้ากำฟ้ากำคืนหลัง เนี่ยแต่เพราะว่าต่างยินตกอยู่แล้วกำเนี่ยกำไปหามือหน้าเศร้าจะว่าจังกำคืนหลังนะกำเกียงกำคืนหน้ากำฟ้ากำคืนหลัง อ่านี่คือคือเป็นที่มาเนาะที่มาของอ่าว่ากำฟ้าถ้านี่นี่กำฟ้านี่ ที่มีอีกอย่างหนึ่งคือว่าพิธีเสียแสงฟื้นแสงไฟ เสียแสงฟื้นแสงไฟนี่เสียไปโดนละ ก็ผู้เฒ่าก็บ่เคยเห็นละแต่นี่นี่เฮาไปไปอ่านในอ่าของวัฒนธรรมแล้วก็ ครูชนะเพื่อนเป็นผู้ว่าเพื่อเฮาฟังมาว่าเสียแสงฟื้นแสงไฟนี่จีเสียเมื่อกรรมที่สามก็คือสิบ สิบ สิบสี่ค่ำไปหาสิบห้า สิบห้าค่ำนะเพราะว่าเจ้าดังฟื้นเถอะแล้วเอาด้วนฟืนที่ว่าด้วนสุดท้ายเนี่ย เอามาเอาออกมาแล้วก็เอาไปถ้าว่าอยู่เครื่องแม่น้ำก็เอาไปโยนที่น้ำเพื่อไหลไปน้ำท่าน้ำทางเหลือเนิ่มว่าอย่างนั้นถ้าว่าอยู่ตามทางสามพมสามแพร่งนี่เพื่อนก็จะเอาฟืนมาแล้วก็มือขวาที่เอาโป๊ะโป๊ะสน้ำมาแล้วก็ดับ ดับดับฟืนแล้วก็โยนทิ้งไป อ่าบางตำราเพิ่นว่าเสียแรงเสียแรงเพื่อฝนแรงนะ ถ้าของเขานี่ว่าย่านว่ามันเป็นไอ้ น่ามันเป็นหน้าแรงย่านว่าฟืนไฟมันจะไหม้อันนี้ก็อีกความหนึ่งถ้านี่นี่ มี คำทำนายคำทำนายเอาถ้าเป็นของเขานี่ฟ้าห้องถ้าว่าปีนี้นี่ฟ้าห้องแสดงว่าฝนดีถ้าฟ้าบ่ห้องนี่ อ่า บ่ดี เข้าหนาบ่ได้แต่นี่นี่ที่เขาเอามานี่เป็นคำทำนายของของทั่วไปได้ทั่วไปของไทยควรบ้านอื่นแดเพื่อนว่าอย่างนี้ว่า ถ้าฟ้าดังทางทิศเหนือเกี่ยวกับงานอาชีพด้วยถ้าฟ้าดังทางทิศเหนือทำนายว่าฝนจีดีทำนาได้เข้างาม ถ้าฟ้าดังทางทิศเตอหรือทิศใต้เนี่ยทำนายว่าฝนจีแรงเข้าจีเสีย ถ้าฟ้าดังทางทิศตะวันตกว่าฝนจีน้อยทำนาบ่ได้ผล ท่านี้นี่มีอีกความหนึ่งว่าชีวิตความเป็นอยู่ทำนายว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยถ้าว่าฟ้าห้องทางเหนือ ว่าสาวบ้านจีอดเข้า ถ้าว่าฟ้าห้องทางเตอสาวบ้านจีอดเกลือ ถ้าว่าฟ้าห้องทางตะวันออกไทยบ้านจะอยู่เป็นสุข ถ้าว่าทางถ้าฟ้าห้องทางทิศตะวันตกไทยบ้านจะเดือดร้อนปีนี้นี่ห้องทางเลอ ตะวันออกหรือตก อ๋อออกก็ออกอ๋ออยู่เย็นเป็นสุข ห้ามเข้าข้างตัวเองเด้อ เออ ห้ามเข้าข้างตัวเองเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าอย่างนี้นี่เนาะถ้านี่นี่อันนี้ก็คือกำฟ้าคร่าวๆก็มีเพิ่นก็ที่ก็ว่าที่ว่าเพิ่นว่ากันแหละสองข้ามไปหาสามข้ามเก้าข้ามไปหาอ่าสิบข้ามสิบสี่ข้ามไปหาสิบห้าข้าม แล้วทีนี้นี่เรื่องการละเล่นนี่ก็จีมาอายที่ว่าลุงพร้อมว่านี่ลำผมอ่าถ้าว่าผู้เฒ่านี่มันก็จีลำกันแล้วเนาะผู้เฒ่าเพิ่นลีนบ่ค่อยนะเพิ่นก็จีลำกันลำนั่นกัน แต่ว่าหมู่ตะกอนนี่ก็มีแต่ผู้สาวไอ้บ่าวเพิ่นลีนหยอกกันมาทอซ้าวมากระเลิงเกิ้งกับมาตี้มาเตย มาส่วงลูกใสไปเลยครับที่ว่าเพิ่นลีนกัน ก็ก็เรื่องการละลิ้นก็ จะมีนางกวักเนาะนางกวักนางดงอันนี้หมูผู้เหยอลิ้นกันเนี่ยมันหมูผู้เหยอจะลิ้นนางกวักนางดงผู้น้อยก็มาเมือง มาจอบแต่ว่ารุ่นเฮานี่ทันลิ้นมาจอบ ลิ้นมาจอบกันเนาะลัดพื้นเฮือนผู้นั่นบ้านผู้นี่ อันนั้นกันไปอันนี้ก็นี่คือการละลิ้นเนาะแต่ที่นี่เวลามันจีเยินไปก็ เฮอ หวานเฮอต่อไปเลยครับ
ครับก็ขอ อนุโมทนานี่บ่เสียพอเลยเนี่ย ถ้าไล่ยำยำอีกน้อยแล้วโบ้ หุงมาเหลือโบจักแหละ เนาะต่อไปก็จะห้ามมาทางท่านอาจารย์จำจันเนาะเกี่ยวกับอาหารพวนเนาะมีหางแดพี่น้องก็จะได้รับรู้รับทราบร่วมกันเนาะเชิญครับ
สวัสดีค่ะ แกก่อนที่จะว่าถึง อาหารการกินสุเฮาเนาะมาฟังศักดิ์ศรีของไทยพวนมีบ้านอยู่มีอู่นอนไทยพวนมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อกันบทสุเฮามาอย่างเงี้ยเนาะ ไทยพวนรู้จักฮักศักดิ์ศรีและหมู่คณะ นะ จนมาถึงสมัย พลเอกสยุทธมาแต่งอีกวิถีชีวิตพวนเนาะก็ว่าพุทธธรรมนำชีวิตบ้านเรานี่เกี่ยวกับเจ้าหัวนี่ส่งเอาบทีมเลยเด้อาจารย์กวีนะจิตไฟการศึกษา อำเภอศรีสัตว์เฮานะแต่ก่อนนี่ขึ้นซื่อหรือซา เป็นครูเป็นทางนี้จะต้องเป็นศรีสัตว์เป็นฮาเซียวก่อนนะ ทำมาหากินขยัน เนี่ยบ้านเขาจะบ่มีขอทานนะแกทำมาหากินขยัน ถือมั่นประหยัด บ้านเราอดออม ทีนี้เราจิมาว่าถึงเรื่อง กับข้าวกับปลากับข้าวกับปลาบ้านเราสมัยก่อนเนี่ยสมมติไม่ได้ซื้อห่างเลยนะปลาก็ซ่อเองพ่อเราเคยไป ไปเอาปลาไปเอาปลาแกงหลวงอะ ได้มาเต็มลำเหือพอมาฮอดเหนือแกงแล้วพ่อเขาเอเหือล่มมาเจ้าฮะ บ่ได้กินเลยสุเฮาเมื่อนั้น บ่ได้กินปลาเลย ผักสุเฮาก็ปลูกเองสมัยสุเฮานี่นะกินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้คั่วหน่อไม้แล้วยังบ่พอเจอ ยังพากันเอ็ดหน่อไม้เอ็ดแกงเอ็ดจานไว้เป็นไหเป็นไหเป็นไหอีกสี่ห้าไห เอ็ดไหแกงจานเอ็ดจานบ่พอ เผาหน่อไม้ ซอยหน่อไม้ตาอีกโอ้ยกินมือมือ <laughs> หน้ามามีก็กินมามีเออเพราะฉะนั้น อย่าเฮอไทยบ้านเฮา เอ ยึดถือประเพณีว่าเราเคยกินเพลอมาแต่นี้นี่ขึ้นซื่อหรือสาที่ว่าถ้าแขกบ้านแขกเมืองมานี่อันดับแรกนี่แกงหน่อไม้แกงยัวแกงขี้เล็กเออ นั่งอยู่นี่เคยกินกันหมดเนี่ย <laughs> ต้องเคยกินหมดทุกคู่ทุกคนเนาะเออไทยบ้านอื่นว่า บุ้ย หยวกก็หยวกก็กินได้เหรอนะ แต่ก่อนเนี่ยเราได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ว่า เคยเห็นช้างบ่ ช้างแต่ก่อนนะเจ้าหัวแซมเจ้าท่านได้เห็นช้างบ่ เลี้ยงช้างเพื่อเอาเขากิน เอาหยวกเขากินได้จะมีเหือมีแหงไทยบ้านเรามีเหือมีแหงก็พ่อแกงหยวกเนอะ <laughs> แกงหยวกเออสมัยก่อนไม่เอาแต่แต่ช้างกิน <laughs> บ้านเราแกงหยวกแกงหยวกแกงมะมี่กิน แต่ก่อนนะบ้านที่โพดบ้านลุงพินเนี่ย <laughs> ลูกเพิ่นมาบ้านแต่ละเทื่อบ้านลุงพินนะควหมู่อสมอพสพี่เหลือเพิ่นจิมาเล่าเรื่องเฮ้ยแล้วก็เชิญหมอที่เป็น เพื่อนห้องก็ที่เป็นนั้นที่เอ็นอาหารในโภชนาการเนาะจะมาให้ความรู้ว่าอย่าไปกินไขมันหลายเอออย่าไปกินเค็มหลายเพราะว่าโรคต่างๆมันที่มา เฮานี่แม่เฮาบ่พากินแกงแกงกะทิเฮาบ่กินแกงกะทิเลยได้เฮากินแต่แกงเลียงแกงแคแกงส้ม เฮาอายุเจ็ดสิบหกแล้ว เฮาบ่เคยมีความดันเบาหวานเฮาบ่ได้กินยาห่างจักอย่าง <laughs> เออขอบคุณค่ะ <laughs> เมื่อเร็วๆนี้ก็เทศบาลเอาเขาไปประกวดคนที่ อายุเกินเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเออที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเขาก็ไปรับโล่กับผู้ว่ามาแล้วเพราะฉะนั้น <laughs> สจต้องลดความอ้วนเลย <laughs> เออถ้าเป็นถ้ามาเป็นคนเซียวแล้วต้องผอมๆต้องหุ่นดีๆเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะได้หุ่นดี หมู่เฮานี้มาลำเมื่อนี้ก็คือการรับรองจะบอกเอาหุ่นเยอะ